Coin App นะครับแอปสำหรับขุดเหรียญ XYO นะครับซึ่งปกติแล้วนะจะต้องออกไปเคลื่อนที่เพื่อเปิดแผนที่ใหม่ๆตลอดนะครับเพื่อให้เหรียญมัน generate ขึ้นมานะแต่ว่าวันนี้เราจะมาอยู่บ้านกัน และลองดูกันว่าภายใน 1 ชั่วโมงเนี่ย เราจะสามารถขุดเหรียญได้เท่าไหร่นะครับซึ่งครั้งนี้ผมได้ตัวช่วยคือ Sentinel X นะฮะที่ส่งมาจากอเมริกาเลย แล้วก็ Pro Plan นะฮะที่เสีย 1 เดือน 1,600 บาท ข้างๆจอนะฮะที่เห็นนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ของ Home Base นะครับซึ่ง Home Base เนี้ยมันจะทำให้เราสามารถ ขุดเหรียญได้มากขึ้นเมื่อเราอยู่กับที่นะครับซึ่งเลข1เนี่ยหมายถึงเราจะได้ 10% นะครับซึ่งเราสามารถสะสมสูงสุดได้ถึง 100% หรือ 1 เท่าตัวเลยทีเดียวนะฮะ ไอคอนถัดมานะครับคือไอคอนว่าเราเนี่ยได้เชื่อมต่อกับ Sentinel X แล้วนะครับแล้วก็ที่เป็นรูปตัว Play นะครับ Play Button สีเขียวนะครับคือโฆษณานะครับถ้าเราเข้าไปกดดูเราก็จะได้เหรียญเป็นการตอบแทนในการดูโฆษณา 30 วินะครับ ไอคอนถัดมานะครับคือ Geo Witness นะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปกดทันเป็นอันดับ 1 ใน 200เนี่ยครับเราก็จะได้ส่วนแบ่งของ Geo Witness มาด้วยนะครับซึ่งมันก็จะขึ้นขึ้นหายหายแบบนี้ตลอด ซึ่งบอกก่อนว่าการอยู่บ้านเนี่ยมันถ้าเกิดเราไม่เข้าไปเล่นเกม มินิเกมเพื่อเคลียร์บล็อก แล้วนะฮะเราก็จะต้องรอสักระยะเวลาหนึ่งเลยบล็อกมันถึงจะ refresh ขึ้นมาและให้เรา กดรับเหรียญได้จากที่เห็นในภาพครับมันก็จะไม่ได้ขึ้นตลอดเวลา นะครับมันก็จะนานๆขึ้นทีหนึ่งซึ่ง จำนวนเหรียญที่ได้เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันแล้วแต่ generate นะครับซึ่งถ้าเกิดไม่มีตัว Sentinel X และก็ Pro Plan แล้วเนี่ยมันก็จะได้น้อยจะเห็นว่านะครับภายใน 1 ชั่วโมงนี้มันมีการขุดเหรียญ อยู่หลายครั้งเหมือนกันนะฮะ จากตอนแรกเนี่ยเราอยู่กันที่ 19,594.86 เหรียญนะครับและในเวลา 1 ชั่วโมงที่ผ่านไปเนี่ยเรามี 19,625.84 เหรียญเหรียญที่ได้ขึ้นมาคือ 30.98 นะครับ ถ้าหากเราเปิด 24 ชั่วโมงเลยนะครับก็จะได้เหรียญประมาณ 743.52 เหรียญนะครับในกรณีที่เราไม่ไปไหนเลยแล้วก็อยู่บ้านเปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้ตลอดเวลานะครับซึ่งการทดสอบของนี้ผมพอดีว่ามีโทรศัพท์เปล่าเครื่องหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ก็เลยเอามาเปิด เอาไว้เฉยๆครับซึ่งโทรศัพท์เครื่องนั้นไม่จำเป็นต้องมีซิมก็ได้นะครับผมใช้อินเทอร์เน็ตบ้านนะครับมันก็สามารถขุดเหรียญได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าออกไปข้างนอกเนี่ยยังไงเราก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตอยู่หรือว่าต้องมี 3G นั่นเองนะฮะ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ทำให้เห็นแล้วนะครับว่า Sentinel X หรือ Pro Plan เนี่ยมันช่วยให้เราเก็บเหรียญได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกครับเหรียญฟรีเนี่ย มันมีนะฮะแต่ว่ามันก็ต้องแลกมากับระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะครับส่วนคนที่ลงทุนกับมันเยอะๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสมัคร plan ต่างๆหรือการ ใช้ Sentinel X หรือว่าออกไปเดิน เก็บระยะทางเนี่ยเขาก็ จะต้องได้ค่าตอบแทนที่สูงกว่าอยู่แล้วนะครับซึ่งจำนวนเหรียญเนี่ยขั้นต่ำที่เราจะแลกเป็นสิ่งของได้เนี่ยก็คือที่ 10,000 เหรียญนะครับ ก็สู้ๆครับทุกคน